เฮ้ย คิดถึงแทบแย่แนวแก้มีไหม มีบ่แนวแก้ มีบ่แนวแก้ <laughs> โอเคครับผม มื้อนี้เราจะมาตามหาแนวแก้ครับผม นี่ละแนวแก้ นี่ครับ โอ้ย นะ ระทงระทาตามหาแนวแก้ครับผม นี่ละ แก้ของกันนะ หาแก้ของครับผม <laughs> เมื่อเกิดเลาะทงเลาะทาไปหาหม่องแก้ของครับผม นี่ครับ โอ้ยนะ ระทุ่งระทาหาละหาหม่องแก้ของครับผม นี่ครับผม มันจะเป็นทางเกวียนนะครับ เขาเรียกว่าทางเกวียนหรือทางเก่าหรือทางอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นทางเกวียนครับผม นี่ละ ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆ ครับผม <laughs> หันใจนำบ่ทันครับผม <laughs> อยากหัวเราะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ อิซุอิชิ อิซุอิคิ คิมุกิ คิมุกิ แย่ โอ้ ไม่ใช่แย่แล้วครับ แย่ฝรั่งแล้วครับผม โอเคนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย นี่ก็สิพามาเก็บบักม่วงครับ ตามหาแนวแก้ครับผม นี่ไงแนวแก้คือบักม่วงครับผม นี่ครับผม โอ้ ตื่นขึ้นมาสีขี้ตารวยๆ ครับผม นี่ล่ะ นี่ครับผม ผมมาเก็บมะม่วงหาแนวแก้ที่นาลุงพลป้าแตนครับ นี่ครับ ลุงพลนี่ครับผม เฮ้ย ลุงพลไม่อยู่แล้วนี่หว่า ฮะ ป้าแตนก็หายไปแล้วครับ โอ้ย ลุงพลกับป้าแตนครับผม <laughs> แล้ว โอ้ ครับผม กันยางหานี่ครับ โอ้ นี่ครับ กอไผ่ครับ กอไผ่ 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 นี่ครับ ผมก็มาเอามิ่มนี่ครับ นี่ละ นี่ ถ่ายทำสารคดีเอามิ่มตรงนี้ครับ นี่หนึ่งรังครับ หนึ่งเมล็ด นี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่บ้านเราครับผม นี่บ้านนอกคอกนา ไม่ใช่บ้านเรือน ไม่ใช่บ้านนอกคอกงัวหรือคอกไก่หรือคอกเป็ดหรือคอกห่าน แต่มันเป็นบ้านนอกคอกนาครับผม <laughs> นี่ครับผม มันได้เวลาอันเหมาะสมควรแล้ว ผมก็สิกลับบ้านครับ กลับไปแก้ของครับผม โอ้ย ชีวิตนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับผม ต้องกลับไปแก้ของครับผม แก้ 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 มีบ่แนวแก้ อ้าย มีบ่แนวแก้ เอาเส้นกัน <laughs> โอเคครับผม รักผมน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เหมือนสายัณห์สัญญาได้กล่าวไว้ครับผม เฮ้ยเนาะ หากินหัวไง นี่ครับผม ถึงเวลาที่ต้องกลับพระนครแล้วครับนี่ครับผม ไปครับ เปิดอาลาดไปนำกันครับผม นี่ครับ อีดำตาหวานขายได้จำได้สักทีล่ะ <laughs> ครับ ไม่จะถือค้อน โอเคครับผม สวัสดีผีเรียหำครับผม